เป็นการชกครับในพิกัด 24 กิโลกรัมชายนะครับ นักมวยมุมแดงเพชรเอกศิษย์เสี่ยโนครับ มุมน้ำเงินเมฆดำศิษย์จ่าดล
เป๊ะ 12,000 12,000 ใจเย็น
ลงมือ ต้องบอก ยังไม่เคยสักทีเลย
ครั้งแรกก็เสียแล้ว ครั้งแรก ใจเย็น
เอาละครับการชกในยกแรกแล้วครับนำเวลาเดินเริ่มแล้วทางด้านของเพชรเอกทักทายก็เลยจะดี มาเมฆดำเตะขวาเข้าไป เมฆดำชกดีเว้ยชกดีเดินบุกเว้ยฮ่าเพชรเอกธรรมดาที่ไหนเล่าธรรมดาที่ไหนเล่าออกอาวุธมาด้วย เปิดหน้าหน้าเว้ยเพชรเอกเว้ย เข้าเว้ย มาได้เว้ยเตะซ้าย เตะเข้าขวา เพชรเอก เอา ทางด้านของเมฆดำยังนิ่งอยู่อีกแต่เพชรเอกออกอาวุธแล้ว มามุดมาเตะเว้ยมุดมาเตะเว้ยเพชรเอกเตะขวาเข้าไป เมฆดำ เอาละเว้ยแลกเว้ยแลกเว้ยแลกตั้งแต่ยกแรกเลยไม่ต้องดูถุงดูเชิงอะไรแล้ว เมฆดำเตะขวาเพชรเอกก็ตอบโต้ดิ ดู ดูมันธรรมดาที่ไหนเลยเฮ้ย แม่ตีเข้าขวาไม่มาคนครับทางด้านของ เมฆดำแล้วก็โอ้โห ศอก บอกไว้ก่อนโอ้นี่ยังยิ้มได้เว้ยเตะขวาเข้ามาครับเพชรเอกโอ้โหเมฆดำก็สวนเหมือนกันเว้ยตั้งการรอแล้วแทงเข้าขวาเข้ามาครับเจ้าของเมฆดำเมฆดำศิษย์จ่าดลเพชรเอกเตะขวาทีเมฆดำถีบซ้ายแล้วเตะขวาสวนเข้ามาครับเจ้าของเพชรเอกสิทธิ์ โอ้ เอา เพชรเอกศิษย์เสี่ยโนเพชรเอก เมฆดำออกมาชนแล้วเมฆดำมาชนแล้วเพชรเอก
กรรมการแยกออกมา
ยังทานชนได้ เอาครับทีไปทีลอดอกแม่นี่ครับมวยซ้อมมาดีเว้ย
เอาเลย
แม่มวยซ้อมมาดีเว้ยคู่นี้ทีบเข้าไปครับทางด้านของเมฆดำศิษย์จ่าดลขวาเข้าไปที่เพชรเอกแข้งขวาเข้ามาครับเอาละครับเตะขวาเข้าไปครับตรงของเพชรเอกเตะซ้ายอีกทีเมฆดำแทงเข่าลอยมาเลยทีเดียว โอ้โห ยกที่หนึ่งครับการชกในยกที่สอง
ที่สอง
ยกสองเริ่มแล้วจ้าทางของเพชรเอกเสียโนเตะขวามาทางกันเลยดีเมฆดำมาดิเมฆดำบอกเดินบุกเลยเว้ยโอ้
ยกที่สอง เอา เข่าลอย
ยกสองขอเอาเรือ
เอา
ทางด้านของเมฆดำเสียจ่าดลถีบเลยถีบเลยเข้าลงในแล้วเข้าลงในแล้วเตะขวาถีบยกสองที โอ้โหคู่นี้นี่ครบเครื่องเหลือเกินโอ้นี่โดนเข้าไปอย่างนี้มันยังนิ่งอยู่เว้ย เพชรเอกตีเข้าซ้าย เอาเลยครับกรรมการจับแยกออกมากลางเวทีครับ มาเพชรเอกศิษณุเดินเตะขวาเพชรดำเตะขวาโอ้แรกแล้วบวกเว้ย เอาเลยครับ ไป ศิษณุ
เดิน
เอา
โอ้
โอ้
ย
สองตกแล้วยังไม่แกว่งอีกด้วยเพชรเอกศิษณุแทงเข้าซ้ายไปตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายตีเข้า ตี โอ้ โอ้โหเดือดเหลือเกิน
โอ้ย
อุ้ยเตะขวาโอ้โห โอ้โหอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะเพชรเอก
เอาเลยไปต่อเข้าเลยเข้าเลย
ที่ไหนอะเพชรเอกกลัวที่ไหนอะ
เตะทีเข้าศอกมันยัง
เดิน ขวารอแล้วเพชรเอก
โอ้โหนี่ช็อกไปชุดแรกเว้ยทางด้านของเมฆดำศิษย์จ่าดล
สวยจริงๆ
โอ้
โอ้โหครับ
โอ้
เพชรเอกกลัวที่ไหนอะเพชรเอก
เอาเว้ย หัวจะลงไปที
เพชรเอกเดินเข้าไป
เมฆดำเว้ย
ขวาไป
เพชรเอก
เอากลัวที่ไหน
โอ้โหมันโดนทั้งเตะทั้งศอกมันก็ยังนิ่งอยู่ ระวังไม่ดีสวนเลย
เพชรเอกกัน
เพชรเอกสวนเลย
ตีขวาครับตีขวาครับ
โอ้ มาเพชร
ขวาตีขวา
ซับ ซับ
เพชรเอก
ซับ ซับ
โอ้
เพชรเอกศิษณุ
โอ้โห โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ไอ้นี่มันก็เตะดีมันงง ตี ตีซอกใจเย็น
เอาเลยครับระฆังดังเวลาเดินเริ่มการชกในยกสุดท้ายกันแล้วครับ โอ้ย โอ้ คู่นี้เสียงโอ้ไม่ยอมเว้ย โอ้เดินบทตะวันตรง ไม่ดำสิบจาดล
เตะเตะเตะ เตะ
เอาเลยครับดีครับเพชรเอกเตะขวาดึง โอ้โห แม่มันลอยมาแต่ละทีเพชรเอกเดินบทเอาเลยครับเตะขวา ตอนแล้วตอนแล้วเพชรเอก เพชรเอกเซโล ไอ้ขวาไอ้ซ้าย กรรมการก็ต้องแยกออกมาก่อนครับ เอาละครับ เพชรเอก ศิษย์เสี่ยนุเตะขวาเข้าไป ตีเข่าขวา ยอมไม่ได้ ตีลงไปก่อนเลย ตีลงไปก่อนเลย นี่ครับ ล็อกคอตีเข่าไว้ครับ เพชรเอก ศิษย์เสี่ยนุ โอ้ ล็อกคอตีเข่า นี่ครับ โชว์ไปหนึ่งกระทุ้ง มาเลยครับ มาเลยครับ เพชรเอกบอกว่ามาเลยครับ มาเลย มาเลย แล้วก็หมดยกสุดท้าย
ภาพที่สวยงามของมวยไทย
นี่แหละครับ และนี่คือสิ่งที่ครูมวยทุกค่ายปลูกฝังครับเด็กๆและเยาวชนเอาไว้ครับ นะให้เคารพคู่ต่อสู้นะ เอาละครับ รวบรวมหน่อยครับ แล้วก็นักมวยมุมแดง เพชรเอก ศิษย์เสี่ยนุครับ
สุดยอดทั้งคู่ สุดยอดทั้งคู่
โอ้โห ดีทั้งคู่ ดีทั้งคู่ บอกเลยนะ ไม่ต้องเสียใจเลยนะ สำหรับทางด้านของเมฆดำ โอ้โห มวยคู่นี้ชกดีทั้งคู่ ได้ใจคนดูครับ
เพชรเอกได้ลูก
ได้ใจไปเต็มๆ